เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้รวบภรรยาเก่าของสามีใหม่ ซึ่งเป็นมือฆ่าปาดคอหนุ่มลูกจ้างฟาร์มสุกรในราชบุรีค่ะ พันตำรวจเอกสุวิทย์ชาวศรีทองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรจอมบึงจังหวัดราชบุรีได้สั่งการให้พันตำรวจโทสำริดมั่นใจสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรจอมบึงนำกำลังประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีเข้าทำการจับกลุ่มนายอนุวัฒน์สัทธาผลอายุ สิบเก้า ปีอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบทับสอง หมู่ สาม ตำบลจอมบึง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี และนางทองพูนหรือผาอินทนิน อายุ สามสิบ ปี เจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน ตำบลอ่างหิน อยู่บ้านเลขที่ สามสิบหกทับหนึ่ง หมู่ สอง ตำบลอ่างหิน อำเภอปากท่อที่บริเวณคอกวัวบ้านหนองตาเนิด หมู่ สิบ ตำบลปากช่อง อำเภอจอมบึง หลังสืบทราบว่าทั้งสองคนนั้นได้ร่วมกันฆ่าปาดคอนายสงวน บุญมาชัย อายุ สามสิบหก ปี หนุ่มลูกจ้างฟาร์มสุกรกาญจนา ในอำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี ก่อนนำศพไปทิ้งที่ป่าละเมาะ บริเวณหมู่ สอง ตำบลรางบัว อำเภอจอมบึงโดยที่เกิดเหตุเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มทั้งสองได้ และนำตัวมาสอบสวน โดยนายอนุวัฒน์ยอมรับว่าเป็นผู้ลงมือฆ่าปาดคอนายสงวนบุญมาชัย สาเหตุนั้นเนื่องจากผู้ตายนั้นตามมารังควานตนเองกับนางทองพูน ซึ่งเป็นภรรยาเก่าของผู้ตาย แต่เลิกรากันไปแล้ว และหนีมาอยู่กินอยู่กินกับตัวเองได้ประมาณ สิบ เดือนโดยก่อนเกิดเหตุผู้ตายได้โทรศัพท์มาหาภรรยาของตัวเองและบอกว่าจะมาหา ซึ่งขณะนั้นตัวเองกับภรรยาได้ออกมาหาเห็ดโคนที่บริเวณใกล้ที่เกิดเหตุ ภรรยาของตัวเองจึงได้ท้าให้ผู้ตายมาหา และเมื่อผู้ตายมาจึงเห็นว่าภรรยาเก่าของตัวเองนั้นมาอยู่กับตัวเอง จึงด่าทอและขู่ตัวเองว่าถ้าไม่เสียชีวิต ตนเองนั้นก็จะต้องเสียชีวิต จากนั้นก็เข้ามาทำร้ายร่างกายภรรยา ตัวเองจึงได้เข้าไปช่วยโดยใช้ไม้กระหน่ำตีผู้ตาย จนแน่นิ่งไปและใช้มีดที่เตรียมมาหาเห็ดโคนปาดเข้าที่คอ ก่อนจะนำศพนั้นไปทิ้งและหลบหนีมาอยู่ที่คอกวัวที่บ้านหนองตาเนิด จนกระทั่งมาถูกจับกุมได้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวนายอนุวัฒน์ไปค้นหามีดที่ใช้ก่อเหตุ และท่อนไม้ที่ใช้ตีผู้ตาย ก่อนจะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
มันจะ เออ พวกคนเยอะไปยามาครับยาว ใคร พวกที่หน้าแหละ
อืมอ๋อ ที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
ก่อนเกิดเหตุวันเกิดเหตุหรือก่อน
วันเกิดเหตุนั่นแหละครับ
วันที่เกิดเหตุตอนไหน
มันไม่ใช่นักเลงนี่ไอ้คนตาย
มากินเหล้าแล้วมันก็ผ่านเขาหมด มาตบมาตีเมียก็ทีนี้เมียก็เลยหนีมาอยู่กับผม มันก็บอกผมก็พาหนีไปทุกที่อ่ะหนีไอ้จากไอ้คนตาย